เราซื้อมาแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอาหารดู ดู ดู ไม่กินอ่ะแห้งเลย ดูไม่ต้องสักแอะเลย อ้าวเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่
เยี่ยวแตก
รอแป๊บนึงนะ
กินนี่
นี่แล้วนะล้างกันนะดูซิจะกินไหมอืมดูดิกังฟูจะกินไหม
เฮ้ย
เอาละเรียบร้อยแล้วกิน โอ้โหเรียบร้อยแล้ว
เลือกอาหาร เม็ดก็ซื้อมาเยอะแยะเลย
เดี๋ยวถอดเสื้อให้กัน
อาหารเม็ดนะไม่กินแล้ว
นี่ เห็นไหม
มันแข็ง ถึงชุบน้ำมันก็ไม่กิน
แค่ชุบ นี่ นี่เลยอันนี้ ลูกสุนัข นี่กังฟูกินอย่างเดียวอันนี้ครับ อย่างอื่นนี่สองสามวันมาแล้ว ปล่อย ปล่อยจนอืดอ่ะ
เยี่ยวสองหนแล้วนะในบ้านน่ะ
อ่าเดี๋ยวสองหนแล้วในบ้านนะ
เหม็นตาย
เหม็นตายเลยนะ โอ้เอากินข้าวได้มีแรง นี่ใส่ชุด ชุด สายจุงใหม่ครับ แต่เรายังไม่ได้จุงครับเรายังไม่ได้เที่ยว แล้วก็จะถอดให้ก่อน เอาไว้ เอาไว้ไปเที่ยวเล่นหน้าบ้านแล้วถ้าจุงเอาครับ ตอนนี้ก็ ให้น้องกินครับ โอ้โหเจอแบบนี้เขากินเก่งอ่ะ ไม่รู้เขาผลิตด้วยอะไรอ่ะดูดิ มันคืออะไรเนี่ย รสเนื้อไก่ แบบชิ้น ในน้ำ เกวี่อะไรเนี่ย โอ้โหนี่ ไม่กิน มาแต่เช้าเช้ากินไข่ไป เกือบลูก โน่นเกือบหมดเลยเห็นไหม อ่าหมุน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 อ้าว ติดคอปะล่ะ น้ำปะล่ะ น้ำมาให้ไหม เดี๋ยวดูน้ำมาให้ อิ่มปะล่ะเนี่ยเห็นปะล่ะหมดเลยเนี่ยโอ้เก่งว่า กินได้เยอะเนี่ย แต่ก็ถือว่า เยอะแหละ แต่วันนั้นกินเกือบหมดห่อเลย น้ำไหม กินน้ำไหมนี่น้ำ น้ำ น้ำไหม น้ำ อ่ากินต่อ ไม่รู้ติดใจอะไรรสนี้ อาหารเม็ดที่สาซื้อมาตั้งเยอะแยะไม่กิน ไม่ยอมกินด้วยผสมน้ำก็ไม่กิน อืม เอาหมุน อืมผสมน้ำอ่าแกล้งเทน้ำไปจะกินไหม กลัวติดคอไม่ให้หรอก อ่าเหลือสี่เม็ดเนี่ย เติมน้ำไปนิดเดียวเนี่ยปึ๊บเอา ไม่กินเหรอ เฮ้ยกินหน่อยเถอะ โดนน้ำบ้างเหอะร่างกายขาดน้ำเปล่าเนี่ย ไม่กินเลยอ่ะ กินให้ดูหน่อยหมดแล้ว โอ้ไม่กินเว้ยโดนน้ำไม่กินว่ะ โอเค นี่นะไม่กินนะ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 เหลือสี่เม็ดเนี่ย เอาเอาให้หมด ไม่กินน้ำเหรอไม่ติดคอเหรอ ลอง โอเคไปแล้วครับวันนี้กังฟูไม่คุยกับใครนะครับ ไปแล้วบ๊ายบาย